คันแดงของพ่อเนี่ยใส่แตรอินเดียไปแล้วคงดังไม่สะใจเขาขอให้ติดแตรลมให้พ่อหน่อย
คุณว่าพ่อมาเจอนี่พ่อจะขำหรือพ่อจะดีใจ
เฮ้ยพ่อต้องดีใจดิเพราะว่าแตรลมพ่อไม่ได้ใช้นานแล้วนะ
เขาโมโห
เขาบอกว่าอะไร
แม่ทำอะไรเรื่องกูเนี่ยเป็นไง
เป็นไง พ่อ
เป็นไงกูด่าเลยมึงนี่แม่งสรรหา เฮ้ย เฮ้ย โอ้จังกล้าบีบแพงก็แพงโดนหลอกก็โดนหลอกยังจะกล้าบีบอีก
เฮ้ย
45 บาทประเทศไทย
ยังดีโอ้โหคุณนี่
แต่45 บาทเอง
ใช้ได้ แม่อย่างน้อยก็อินเดียค่าตั๋วตั้ง 9,000 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ผมเป็น EP ที่ 2 เลยต่อเนื่องเลยเพราะว่ามีคนคอมเมนต์ขอมาเยอะแยะมากมายเลยว่าเจ้ารถคันแดงของพ่อเนี่ยใส่แตรอินเดียไปแล้วคงดังไม่สะใจเขาเขาบอกว่า เราก็เลยโอ้โหเอาไงล่ะ EP ที่ 2 ก็ต้องทำให้เลยอ่ะ
ก็ต้อง
ก่อนอื่นมาดูก่อนเมื่อกี้นี้แตรดังไหม
ดัง
ดังแต่ไม่สุดใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราจะเอาให้ดังกว่านี้โดยการที่เราจะติดนี่
โฮ้ย
เราจะติดทำเป็ดเข้าไปเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันใช้ได้เปล่า
แต่รถ ลองจิ
เข้าไปมันขยับเปล่า
ผ้าใบไม่ขยับเรามันขยับวาว
ไม่ให้ดูวาว
ว้ายวาวตาย
วาวนิ่งซะแล้ว ใช้ได้ใช้ได้เพราะฉะนั้นติดได้อ่ะหนึ่งดอกเดี๋ยวหาที่ติดก่อน
หนึ่งดอกติดไหนโอ้โห
นี่ไงเดี๋ยวเจาะหลังคาเลยเดี๋ยวเจาะหลังคาเลย เจาะหลังคาเลย
เหมือนนี่ไงรถไฟไง
เดี๋ยวเจาะหลังคาเลย
โธ่ แล้วคุณจะคิดว่ามีแค่อันเดียวเพราะว่าอันเดียวมันดังไม่สุดหรอก
อ๋ออุ้ยคุณ
ใช่โคตรเท่อะ
นี่บีบไปนี่คือแบบ
ไม่ต้องกลัวตำรวจเห็นน่ะไม่ต้องถามหรอกรถมีแตรลมไหมครับไม่ต้องถาม
อ๋ออันนี้ไปแบบรถ10 ล้อเลยเนี่ย
ใช่คือตำรวจเห็นนี่เรียบร้อยเลยเรื่องของเรื่อง
ด่านไหนด่านนั้นครับ
รวบรวบรวบ
เราต้องการให้พ่อโดนปรับทุกด่าน
ใช่ครับ
อ๋อ
ด่านไหนด่านนั้นเลย
โดนรวบโดนรวบ
อ่ะ ลองดูหน่อย สอง
โดยน้อยนี้ผมใช้ได้อยู่แล้ว แต่ว่า แต่นี้กำลังการยกมันจะสู้ไม่ค่อยได้
ไม่เป็นไรเราใช้ได้
ถ้าเราบาเยอะมันจะไม่ค่อยยกเท่าไหร่
นี่
เฮ้
โบคู่โบคู่
ย
<laughs> เป็นไง
โคตรเท่เลยว่ะ
โอ้ย
นี่แค่ sample นะแค่วางไว้ก่อนโอ้โหเยี่ยมเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
โบคู่เลย นี่ถ้ามีอันเนี้ยมีลำโพงอ่ะมีลำโพงที่เขาประกาศขายของอ่ะอีกการหนึ่งวางไว้ตรงกลางนี่คือแบบอย่างเท่เลยอ่ะ
ไม่ธรรมดาว่ะไปก่อนอื่นเดี๋ยวไปซื้อของมาเพิ่มครับตอนนี้ขาดเข็มขัดขาดระบบสรุปแล้วท่านี้แหละเท่ดิ
ท่านี้ใช่ไหมโอเคไปครับไปซื้ออะไรให้พร้อมครับ
<laughs> โอ้รถพ่อนี่เป็นอะไรที่มันมากเลยบอกแล้วว่าว่างไม่ได้ไม่มีประโยชน์ก็ต้องไม่มีประโยชน์ไปเลย
นี่
เร็วๆอยากฟัง
<laughs> อันนี้น่าจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ติดเรื่องถังลมเดี๋ยวดูถังลมก่อนนี่ถังเล็กเดี๋ยวจะเอาถังอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่ ไหนนี่ เอาทางนี้ขึ้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อน
Okay.
ตอนนี้ไปซื้อเข็มขัดก่อน
อ๋อ ไปซื้อเข็มขัด
โอเค
โอเคไปครับ อันนี้คือทำอะไรครับ
ต่อระบบไฟครับ
ต่อระบบไฟ
ใช่เราต้องใช้แตรเดิมในการกดเพื่อให้มันสมจริง
อ๋อก็คือกดจากภายในสู่ภายนอก
เฮ้ย กดจากภายในเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยบางทีก็กดจากข้างนอกเข้าข้างใน
อะไร กดอะไร
<laughs> นี่เดี๋ยวเราจะต่อเข้าไประบบหน้ารถครับ นี่ฮะ
นี่มันต้องโยงสองข้างเหรอ
ใช่เราใช้ไฟเส้นเดียวเดี๋ยวลงมาเส้นเดียวเลยลงมาที่แต่เดิมที่สายไฟเดิม ถูกต้อง
แล้วเตะเก่าเราจะต้องถอดด้วยไหมหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ถอดครับบีบแล้วดังคู่ไปเลย
อ๋อให้มันดังสองโอ้โหดังคู่เลยเหรอ
ใช่
โอ้ นี่แค่ออกจากปากซอยได้ก่อนเถอะถ้าเราบีบตั้งแต่หน้าบ้านไปยันหน้าปากซอยนี่คนเขาจะนี่ไหม
ไม่หรอก
หมายถึง
ไปไม่พ้นบ้านมะพร้าวหรอก
<laughs>
ไฟบวกเราเสร็จแล้ว
พร้อมเหลือระบบลบ
ถูกต้องครับ ต่อระบบไฟลบกัน ระบบไฟเสร็จแล้วครับ เหลือระบบลมตอนนี้ระบบไฟต่อเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วใช้งานได้แล้วบีบปุ๊บก็ติดทั้งแต่อินเดียติดทั้งแต่ลมเดี๋ยวไปต่อลมเข้าดีกว่า
ทางใหญ่เลยไหม
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเอาถังอะไรเดี๋ยวรอดูครับหาถังว่า
Okay.
อันนี้คือต่อสาย
ใช่ครับ
อันนี้เอาสายกันแล้วก็ไปต่อถังลม
ใช่ถูกต้องอันนี้คือต่อระบบลมครับ ยัดสายเข้าไป เฮ้ยมันเท่นะ
คุณว่าพ่อมาเจอนี่พ่อจะขำหรือพ่อจะดีใจ
เฮ้ยพ่อต้องดีใจดิเพราะว่าแต่ลมพ่อไม่ได้ใช้นานแล้วนะ แต่ลมนี่มันไม่ได้หาใช้ง่ายๆนะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะสันนิษฐานหน้าของพ่อไว้นะว่าพ่อจะดีใจมากแค่ไหนกับแต่ลมชุดคอมโบใช่ไหม
ขับไปที่ไหนก็มีแต่คนมอง
บีบแต่นี่คือแบบคนสะดุ้ง
ป๊าม
ตรงนี้ไปสู่อันนู้น
ต่อระบบลมครับเราจอย3ทางเดี๋ยวเราจะทำทางใส่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้งานไม่ได้เพราะว่าอันไหนที่ใช้ไม่ได้เราก็
ทิ้ง
ใช่
รับรองว่าใช้งานได้แน่นอน รับประกันโดยช่างชาติ
เสร็จแล้ว 3ทางเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตัดตรงนี้ใส่3ทางสายจำโอ้เสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยพร้อมแล้วเนี่ย
โอ้เร็วนะเร็วๆเดี๋ยวพ่อจะมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเอาขันยึดน็อตก่อน
นะครับ เป็นอะไรกันอ่ะ
อะ
เฮ้ย
อะไรอะ
เป็นอะไรเนี่ย
เสียงคุณหายไปไหนอ่ะ
มา ช่วยกันติดตั้งปั๊มลมหน่อย
ไหน
ปั๊มลม
เอาพี่น้องเปิดฝาโปร่งเดี๋ยวปั๊มลมลงเครื่อง
แหมมาเป็นรถป่ายางเลยเดี๋ยวติดปั๊มลมไว้เพราะว่าเดี๋ยวลมไม่พอ
ใช่เหรอ
พี่ไม่ต่อสายเข้ามาข้างหน้าขับไปเป่าไปอ่ะ
เนี่ย
ขับไปก็เป่าไป
ไม่ได้นี่
กดได้ยังเนี่ย
ฮะ ยัง
ตัวน้อยดังแล้ว
เฮ้ย
ทำอะไรนะ
โอ้ขโมยของซะด้วยสิ จริงเลย
มีของก็ไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์
อะไรอ่ะ
เนี่ย
เออพระภัยน่ะ
ปลายปีต่อเข้าไปก็จบแล้วเนี่ย
เฮ้ยน้องมาช้าโอ้ยใหม่ก็ต่อสายปี
สายลมยังอยู่บนรถเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหหาตั้งนาน
เนี่ย ต่อสายเข้าปลายปีก็จบแล้วเนี่ย
ใช่
ให้นั่งเป่าไป
ที่เหมือนอารมณ์จะยกปั๊มลมไปขาย
โอ้ยหนังที่หาย
ต่อ
เกิดพ่อขับรถไปนครสวรรค์ทำไง นี่มันรถอะไรเนี่ย โอ้ยสัตว์
เหี้ยตายยังอ่ะ
จริงยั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 ง
ยังไม่ตายยังไม่ตาย เอาขวดมาเอาขวดมา
เหี้ยขนลุกเลย
ยัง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 
โอ้
ไม่ตายมันยังไม่
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ตาย
โอ้ยคุณดูดิ
เหี้ยยกขึ้นว่าอะไร
ซูมดิซูมดิ
มันดุกดิกดุกดิกวะ
ไอ้เหี้ย
นั่นนะทุกคน
ยังไม่ตาย
โอ
ไอ้เหี้ย
้
เหี้ย
ยิบกดหัวเลยคุ้มหัวเลยนะหัวมันขดอยู่นะ
เช
เห็นหัวปะ
ยังไม่ตาย
กดหัว
นี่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 
คุมหัวมัน
มันยังไม่ตื่นเลย
มันดิ้นมันดิ้นมันมันนอนหลับอยู่
เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนตกใจ
สยองไม่เปิดมา
ไอ้สัตว์เอ้ย ดีนะเมื่อกี้แม่ตีนเขี่ย
สัตว์
โอ้โห
เหี้ยเจออะไร
เฮ้ย รถพ่อนี่มีอะไรเยอะแยะเลยวะ
โอ้ช่างน่าตกใจเหลือเกิน
ตัวใหญ่เนาะออนทำไง
ไอ้เหี้ยหน้ารถมีปะเนี่ย
เออ
รถคุณพ่อคุณไม่กล้าขับแล้ววะ
ขึ้นไปได้ยังไงวะ
โอ้ใช่
มันอาจจะติดยางติดอะไรขึ้นไปอยู่ก่อน
ไม่มันก็มีส่วนที่ว่าอยู่อุ้ย
เชี่ยเบล เราอยู่อย่างนี้หมดเลย นี่รถลึก นี่รถบ้านหรือรถขโมยเนี่ยขโมยของขึ้นมาเนี่ย
มีตะขาบด้วย
ไม่มีของเราทั้งนั้นเลยที่ขึ้นมาเนี่ย
ถามนี่พ่อเขาจะใส่ไว้ทำไมวะ
เวลาออกไปข้างนอกจะได้ออกไปทีเดียวไงจะได้เอาไปเก็บ
อันนั้นยิ้มอันที่ปรับบาร์ได้
ตับทำไมล่ะ
นั่นแหละ
เอาไม่รั่ว รั่วไหนอ่ะ
ดูนี่
รั่วบ้าง
รั่วได้ไงอ่ะ
ไม่รู้แต่ลมเข้าแล้ว
ใช้คำว่ารั่วบ้าง
ลองหน่อย
อ๋อก็ได้
ลองหน่อย
อ้าวไม่ดังอ่ะ
ยกไม่ไหว
ยกไม่ไหว เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
บางเยอะเกินมัน
โหอันนี้
ควันออกปากเลย
นี่ควันออกเลยโอ้ย
อันเดียว
โอ้
อุ้ยดัง
คุณทำไมคุณทำหน้าตาอย่างนั้น
กูต้องใช้ตะขาบ
ไม่ได้ตกใจแต่เหรอ
กำลังช็อกอยู่
ในฐานะที่เข้าใกล้มันมากกว่าเพื่อน
ทำไง
อุ้ย
เลงนะ
หน้ารถโคตรดังอ่ะ
ใช่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ข้างหน้าเต็มเลย
นี่ขนาดลมน้อยนะ
ลมเยอะจนเรายกไม่ไหว
ยังไง
ขี้ฝุ่นทะลวงไส้ออกมาเลยอ่ะ
ใช่
ดังดีไหม
อย่างดังอ่ะคุณ
พ่ออย่ากล้าขับอ่ะไอสัตว์ขาสั้นเลยไม่ใช่ขาสั้นเพราะนี่นะขาสั้นเพราะตะขาบ
โอ้
โอ้
เปิดบาร์เพิ่ม
โหดัง
เอางี้
ดัง
ดังมากอ่ะ
เอาสองดอกสองดอก
แตก
ดับดับหูดับ
หูแตกเลย เฮียแม่งกระดังชิบหาย
เฮ้ยแต่ลมนี่มันดังจริงว่ะ
โอ้ก็ดูลมดิ
หูมันดังจัดเลยอ่ะดังมากอ่ะ
ตรงนี้เยอะเลย
ดูนะ เบาหน่อยเบาหน่อย
สองบาร์พอ
โอเค
โอ้สะท้อนสุด
เยี่ยมนู่นอ่ะ ดังกล้องไปถึงนู่นอ่ะป่านนี้ตื่นมาแล้วท้ายซอยอ่ะ
สะท้อนสุดๆนึกว่าเรือมา
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่นะเหมือนเรือเหมือนกันนะ
เลยยศเลยยศ
เรือ
เหมือนเรือ
แต่เรือ
เฮ้ยแต่บอกไว้ก่อนนะแต่ลมผิดกฎหมายนะ
ไม่ใช่แต่รถหรอกเนี่ยแต่เรือ
แต่ลมผิดกฎหมายนะแต่เราไม่ได้ขับไงคันนี้เราก็เลยติดให้พ่อ
เราแค่เอามา
ค่าปรับเท่าไหร่นะ
ฮะ
ค่าปรับเท่าไหร่นะแต่ลม
ไม่รู้อ่ะ
ค่าปรับแต่ลม1,000มั้ง
ใส่เข้าไปในรถเลยเนี่ย
โอ้
ได้นะเคลื่อนย้ายเข้ามาได้นะ
เออ
เอาแต่ลมไว้ในรถอะ
ไม่ได้รถดีกว่าจะได้
เดี๋ยวรอให้พ่อมาก่อนรอให้พ่อมาก่อน
ไว้ในรถปุ๊บนี่เขาบีบแต่นี่โดยที่แบบ
เดี๋ยวรอให้เจ้าของรถมาก่อนให้เจ้าของรถมารับรถปั๊มลมไม่รอไว้
สั่นเลยนะ เดี๋ยวรอ
รอส่งมอบรถครับ
ส่งมอบ
แต่อินเดียมันดังไม่พอใช่ไหมหัวเราะเยาะเราใช่ไหมพ่อตอนนี้เราจัดแต่ลมให้พ่อเลย
รถใหญ่ไฟกระพริบ
ใช่อันนี้เป็นแต่ลมแบบชุดสำเร็จด้วยนะชุดเร็วชุดเร็วเขาเรียกชุดเร็ว
ฮะ แบบรวดเร็วทันใจ
ก็ไม่มีอะไรระบบไฟเราก็ใช้ไฟจากแต่เดิมเส้นหนึ่งเส้นบวกอะมาใส่แล้วก็ลบเราก็ใช้จากแบตไม่ได้ใช้อะไรเลย
ก็คือแค่ต่อจากแบตปกติเหมือนเดิม
ใช่เราไม่ต้องต่อรีเลย์ใหม่เพราะว่าแต่เดิมเขามีรีเลย์มาอยู่แล้ว
โอ้
เราก็เลยใช้สายบวกจากขั้วแต่เดิมแล้วก็สาย
โอเค
ลบจากแบตมันก็ใช้งานได้เลยแล้วก็ระบบลมก็ต่อใส่3ทาง มี3ทางเพื่อที่จะแยกลมเป็น2ทาง
แล้วก็ต่อ อ๋อก็คือฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เข้า2 ดอก ใช่ถูกต้องเข้า2ดอกจริงแล้วใส่อีกก็ได้นะเป็น3ดอก4ดอกก็ใส่ได้นะ
แต่แค่นี้ก็ดังแล้วนะ
โอ้โห
สนั่นแล้วอ่ะไปงั้นเดี๋ยวรอส่งมอบ
พอหลักกัก
เราส่งมอบพ่อมาทดสอบแต่ลมไหมครับ เราแป๊บกูจะกดแล้วนะ
คุณเขาโมโห
เขาบอกว่าอะไร
ใครทำอะไรรถกูเนี่ย
จริงป่ะ
จริง
อ้าวยิมหายแล้วส่งมอบรถก่อน
เรื่องจริง
เหรอ
เออ
น้ำมันเสร็จวะ
เป็นไง
เป็นไง
เป็นไง พ่อ
เป็นไงกูด่าเลย
เอ้า พ่อบอกว่าอะไร
เข้าใจแล้ว
ทำไม พ่อบอกว่าแต่อินเดียมันไม่ค่อยดัง อันนี้
อย่างเงี้ยโคตรดัง
เดี๋ยวออกไปฟังข้างนอกอันนี้มันอยู่ในนี้เดี๋ยวหูแตกเราต้องออกไป
มันมืดมันมืดมันมืด
ข้างนอกข้างนอกเดี๋ยวออกไปฟังเอาของมาเก็บก่อนทำหูให้มันผ่อน
มึงไม่ต้องยุ่งกับของกูหรอกมึงรีบขับไปเก็บขับไปแล้วก็ทำให้กูดู กูจะได้ไปทำของกู ทำเหี้ยอะไรแม่งแล้ว
รีบ
วันนี้พ่อมาลมแรงว่ะลมฉุนเฉียวมากเลย
หงุดหงิดว่ะอยากติดคุกว่ะ
นี่ เป็นไง พอเวลาพ่อจะใช้
กูเข้าใจกูก็ว่าความคิดกูยุ่งเหยิงนะไอ้สัตว์มึงยุ่งเหยิงกับกู
นี่ นี่ พ่อฟังเสียง
แม่งมึงนี่มึง
พ่อแต่เดิมพ่อยังใช้ได้นะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่เดิมใช้ได้
อ่า
เพราะถ้าเกิดแบบ10 ล้อตัดหน้า
อ่า
10 ล้อขับมา ข้ามถนนมาเลย
อ่า
พ่อก็เปิดประตูลงมาเสียบลม
อ่า
แล้วพ่อก็ติดกดแต่ไล่10 ล้อเลย
อ่า
เป็นไง
ไอสัตว์10 ล้อไปนู่นแล้วว่ามึง
อ้าว พ่อต้อง
จะลงไปเสีย
ถ้าพ่อเสียบรอถ้าพ่อเสียบรอไว้นะ
โอ้ยกูเอง อ่า
ลมมันจะหมดไง
อ่า
แล้วเดี๋ยวพ่อก็ต้องไปแวะปั๊มเติมลม
อ่า
นี่พ่อชักลมออกเวลา10 ล้อมาพ่อก็จอด
กูก็เข้าใจแล้วกูจะต้องไปบีบไล่เราตีอะไรฮะกูจะต้องไปบีบไล่มันเพื่ออะไร
ลองบีบดู
โอ้ยกู
ความรู้สึกอาจจะแบบ
อ้าว โอ้ย
เป็นไงเป็นไงดังดีนะ
ดี แต่มึงมันคือฝ่าจะมานั่งเราไม่เสีย แล้วว่ามึงจะมาบีบไอ้สัตว์10 ล้อแม่งไปนู่นแล้ว
พ่อ แต่เรามองไปมองมานะเราเคยนั่งรถไฟกันเนี่ยมันเหมือนรถไฟว่ะแต่
เออ
ใช่ไหม
เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที
พ่ออย่าเอาสิ
เหมือนแต่รถไฟนะปลดอ่ะปลดปลดปลด ปลดปลดปลดเนี่ยอ่ะ เห็นไหม
ไอ้ถ่าย
แต่ธรรมดา อ่ะ นี่แต่อินเดีย
เออแต่กูพอใจกูพอใจ
ก็เมื่อรอบที่แล้วพ่อบอกว่าแต่มันไม่ดัง อ่ะ
เอากูเอาออกไป
เนี่ย เอาออกทำไมแล้วเนี่ยขับไปไหนมาไหนใครๆก็รู้ว่ารถตายางมาแล้ว
มึงเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นรถกูไหม
ทำไม
มันไม่มีที่จะวาง
วางถังลมมีอีกใบเดีย้ว
โอ ยมึงนี่แม่งสรรหา
ไอ้ถังลมใบเล็กอ่ะมันเอาไปเดี๋ยวลมมันก็หมดอันเนี้ยเวลาหมดเราก็เอาปลั๊กเสียบนี่เรามีปลั๊ก
เออ
เห็นไหม
เออ
และอะไรวะ
เออ
พอขับไปเจอรถยางรั่ว
เออ เออ
พ่อช่วยซ่อมปะยางให้เขาได้ด้วยมีลมเสียบ้
โอ ยสัตว์หวังดีหวังดีกับเขาเสมอเลยมึง
อ้าวไม่ได้ดิ
ลืมดูรถกูเลยว่ามันเป็นสภาพยังไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราวิ่ง
อ๋อพี่อะ
ไงเนี่ย ถ้ามันปลิวไปโดนรถ โอ้โห
ไม่ เดี๋ยวเรายึดหลังคาเดี๋ยวยึดหลังคาเลย
ให้แม่งแล้วตอนเนี้ยของกูนี่มันเข้าตรงนี้ ฝนตก
ได้เอาพ่อลองนั่งพ่อนั่ง
จะแกเข้าใจแต่ถ้ามึงเจาะตรงเนี้ย กูขอร้องอะเอาเพียงมาถ่ายตาม กูไม่ใช่ กูไม่ใช่กูขอบคุณกูขอบคุณมาก
พ่อ โอ้โห
ไอ้สัส
ใช้ไปเถอะอุตส่าห์ทำให้แล้ว
โอ้
เนี่ยต้อง3
โห
ดอก
ตาย
ดูเนี่ยระบบเนี่ยพ่อรู้ไหมว่าแต่ดอกอะไร
ไอ้ได้ พ่อเข้าใจว่ามึงหวังดีแต่มึงคิดถึงตัวกูมั่ง มึงคิดถึงตัวกูมั่งเหรอ
โอ้
โอ้ยเอ้ย
ยเนี่ยไม่เห็นความหวังดีของลูกๆนี่10
เอ
ล้อมา10 ล้อมา
อ
เป็นไง
มันใช่
โอ้หูดับฮะว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะเมื่อกี้นะ ไม่ได้ยิน อ่ะไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวถอดออกไปติดมอเตอร์ไซค์ให้แม่ดีกว่า
เออฮะ
ติดมอเตอร์ไซค์ให้แม่
ติดมอเตอร์ไซค์แม่แล้ว
ฮะ
ไม่ต้องหวังดีบ่อยไม่ต้องหวังดีบ่อยละ
โอ้พ่อเดี๋ยวทำให้ใหม่อ่ะเดี๋ยวติดให้ใหม่อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าไม่ได้รถ
มันไม่ใช่อะไรหรอก
ทำไม
ของพ่ออ่ะพ่อมันจะตัดหลังคาแม่งทิ้งแล้ว
อย่าไปทำมัน
มันไม่มีที่จะวางของอ่ะมึงดูสิเนี่ย มึงดู แล้วมึงยกนี่ขึ้นอีกกูหมดแล้ว
โอ้แล้วจะขนอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะสัมภาระเยอะ แล้วเดี๋ยวได้ข่าวว่าวันอาทิตย์นี้จะขนของไปที่ใหม่อีกโอ้ตายแล้วนี่วันนี้เลย10
ใช่
ล้อเยอะเส้นนู้น10 ล้อเยอะโอ้โห สามชา
เออเหี้ย
นี่เดี๋ยวถ้ามีคนขอเงี้ย
เดี๋ยว ไม่ต้องแกะก็ได้
ทำไม
ขาย
เอ้าก็ขายขายเลยขายไป
งั้นไม่ต้อง
ขายไปเลย
งั้นเดี๋ยวอาทิตย์ ชุดนี้ 2,000
อันนั้นลงอันนั้นลง
เอาลงทำไม
อันนี้ขายไป
มันก็ไม่ดังดิ
จริงๆเลยไป
ลืมนึกไปว่าวันอาทิตย์เขามี
ส่งมอบให้พ่อเรียบร้อยแล้วจะเอาไปขายแล้วพอใส่ให้ไปเจอครับ EP หน้าแต่ดังพอป่ะดังพอป่ะเอาดังไหมจริง
ดัง
ดังนะ
ก็ถือว่าโอเคอะดีแต่มันก็ถ้าเราไม่คิดจะใช้อะเนาะอุ้ยแล้วมึงยกกูเข้าไปเนี่ยไอ้เหี้ยแถมมาผ่าน มึงดูนี่มันยกขึ้นไปนี่รถกูเอียงไปบานเลย โอ้ยพอตาย
ไปเจอกัน EP หน้าครับว่าจะไปทำจอ EP นี้ไปครับสวัสดีครับจอไลค์ใช่กดแชร์ด้วยครับสำหรับแต่ลมพ่อ
ล้างก่อนแล้ว
เดี๋ยวต้อง ทำให้มันจุดยึดที่มันแน่นหนากว่านี้รอบหน้าใส่ไปในรถเลยดีกว่า